เอามะม่วงไหม มะม่วงอันนี้ อันนี้ อันนี้ เอาช็อกโกแลตไหม ว้าว โอ้ สุดยอด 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 เอาสิ เปรี้ยว ชอบไหม เปรี้ยว ชอบไหม <laughs> อันนี้อะไรนี่ ช็อกโกแลตชิพ อร่อยไหม มากินวิปครีมด้วย อร่อยไหม พอใจดีไหม ช็อกโกแลต เออ ลองกินดู
ช็อกโกแลต